ก็โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็มีกิจกรรมนะครับ สายเติมนะครับ ประมาณ 2 กิจกรรมนะครับคุณผู้ชมนะ กิจกรรมแรกก็จะเป็น skin ปืน AK อัพเวล 7 เลยนะครับ มาใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชม เอากลับมาขายอีกรอบนะครับ 9 เพชรนะครับ ถ้าหมดตู้ก็ 999 เพชรนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลย สวยมากท่านผู้ชม เอากลับมากี่รอบก็ถูกใจท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชม นี่ แล้วค่าสถานะของเขาก็ดีมากๆนะครับท่านผู้ชม นอกจาก AK แล้วนะครับ ยังมีเปอร์ยังมี skin คู่หูนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับกระต่ายนะ นี่เลยนะครับ เป็นคู่หูสัตว์เลี้ยงกระต่ายนะครับท่านผู้ชม แล้วยังมีกระเป๋าอีกนะครับท่านผู้ชมนะ มี AirPods ด้วยนะครับ AirPods ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ นอกนั้นก็จะมี skin ปืนที่แบบสุ่มแล้วไม่ได้ถาวรนะครับ ก็โอเคนะกิจกรรมที่ 2 จะเป็น pop-up นะครับท่านผู้ชม รับไอคิตตันของผลึกคิตตันนะครับของ AK บูราก้อนนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ แค่ท่านผู้ชมเติม 999 เพชรนะครับ ก็รับ 2 กล่องนะครับ ถ้า 299 เพชรก็รับ 3 กล่องนะครับ ถ้า 5 กล่องก็ 499 เพชรนะครับท่านผู้ชมนะ ระยะเวลากิจกรรมก็ 17 นะครับ ถึงวันที่ 19 นะครับท่านผู้ชม ส่วนอันนี้นะครับก็ระยะเวลากิจกรรมก็ 14 วันนะครับ อาจจะน่าจะมากกว่านะ มากกว่า pop-up นะครับท่านผู้ชมนะ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไป ลุยลุยลุย ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับ เป็นตัวละครตัวผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าผมได้ถาวรหรือได้ 7 วันนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่า รู้แต่ว่าโอ้โหอย่าบอกนะว่าผมไอ้นั่นน่ะ มันอัพได้ 4 ช่องนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น skill เคนหลีนะครับกับ แม็กซิมนะครับ และอันต่อไปก็จะเป็น อะไรเดีย ไอ้นี่ดีไหม ท่านผู้ชม อันต่อไปผมจะเอาเลือกโคโน่นะครับ ก็โอเคนี่นะครับ โอ้โห ถ้าคือมันอัพถึงเลเวลตันเลยนี่หว่า ใช่ไหม อัพเลเวล6ได้160เฮ้ยได้106นาทีเลย เดี๋ยวผมก็ต้องขอไปแต่งตัว เรามาที่หน้าห้องแต่งตัวกัน ใส่ชุดนี้ดีกว่านะครับ ชุดนี้ดีกว่านะ โอเค ชุดเนี้ยเหมือนจะแจกฟรีด้วยนะ ท่านผู้ชมก็โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ขอไปลองในทดลองใน 4v4 ซะหน่อยนะ ก็ไปลุยกันเลย ก็โอเคนะครับเราไม่อยู่กันใน 4-4 กันแล้ว นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะ อ๋อไอ้เชี่ยหัวคุยแล้ว ไอ้เชี่ยเข้าหัวผมไปแล้ว ก็ เดี๋ยวตัดไปช่วงต่อไปกันเลยไป ก็โอเคนะครับเราก็มาอยู่ช่วงต่อไปกันเลย แม่งเหี้ยมาถึงหัวผมแตกเฉยเลย ก็เดี๋ยวคราวนี้ผมต้องหา หวังว่านะ ยังไม่ได้ทดสอบ skill เลยแม่งช่วยอะไรไหมเนี่ย หรือว่ามันไม่ช่วยอะไรวะตัวเนี้ยผมงงว่ะ หัวแตก หัวแตกตรงนั้นหัวแตก เดี๋ยวอ้อมดีกว่า โอ้ ก็เดี๋ยวโอเค ไปช่วงต่อไปกันเลย ก็โอเคนะครับ ท่านผู้ชม เป็น Kingfisher เลย สรุปเป็นตัวละครไม่ช่วยอะไรวะท่านผู้ชมผมนี่โคตรงง หรือว่ามันไม่ช่วยอะไรนะครับ ผมไม่เห็นมันจะมี skill อะไรขึ้น แม่งลงโจ้งเลย เข้าหัวไปเลย เพื่อนตายนะเพื่อนตายอ่ะ ช่วยเพื่อนดิ
First blood.
เพื่อนหัวแตกนะ กูก็จะตาย นะแต่ว่าเพื่อนเลย แต่ว่าศัตรูมันเลย ผมก็จะตาย โอ้ ตัวเอง ก็โอเคตาที่แล้วชนะว่ะท่านผู้ชม ไม่ยังโหดเลยเพื่อน ใช้ปืนอะไรดีไหม เลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้ ขอปืนนี้ก็ MP4 นะ โอเคนะครับถ้าผมพูดคำหยาบผิดๆก็ขออภัยด้วย นะ เอ้า หมกบินเลย ท่านผู้ชมจะดูรู้เรื่องไหมท่านผู้ชม มัน
First blood.
ผมคิดผิดเองแหละน่าจะพาท่านผู้ชมไปโดดร่ม ไม่โดนลุมด้วยนะ ก็ ไปช่วงต่อไปกันเลยนะ ก็โอเคตาที่แล้วผมแม่งแพ้ว่ะ แพ้ยกตี้กันเลยทีเดียว นะ โอ้
First blood.
เฮ้ย คนดูแม่งแพ้ว่ะไอ้สัส โอเคนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยนะครับ ไปเลยกันเลย ก็โอเคนะครับ ช่วงสุดท้ายเนี่ยก็คือช่วงตัวตึงหมู่แปดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เราไป ก็ถ้าใครแบบ ไปจดUIDเขา ก็ไปแอดเขากันได้นะครับท่านผู้ชมนะ คืออย่างนั้นแหละนะ ตามนั้น โอเค เราไปดูที่คนแรกเลยดีกว่า เช็ดเข้หมดโดดร่ม4ว่ะแล้ว อันนี้6ว่ะ คนนี้กันบ้างนะ เช็ดเข้คนนี้ภาษาจีนไม่ใช่335ว่ะ มันสามารถหยุดสต็อปได้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้886ว่ะท่านผู้ชม 68สิ เช็ดเคโรนิน 53มานิน มาลิน 97นะครับ โอเค ก็โอเคนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวตึงหมู่แปดก็อย่าลืมไปแอดเขากันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ บาย ก็โอเคนะครับ ผมลืมไปอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมนะ นี่คนนี้ นะ โอเค อันนี้เขาเป็น664ป่ะ 64นะครับท่านผู้ชม เช็ดเคอย่างตึง บ๊ายบายครับท่านผู้ชม จบจริงๆแล้วนะ